พี่น้องครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลามื้อเที่ยงของกำนันสุเทพนะครับ วันนี้กำนันสุเทพฐานะดีขึ้นมาหน่อยครับ เมื่อวานนั่งกินกลางถนนวันนี้นั่งกินบนเวทีเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ก็เป็นวันนัดหมายของมวลมหาประชาชนที่จะออกมาร่วมกันชุมนุมขับไล่รัฐบาลรักษาการยิ่งลักษณ์ค่ะพี่หมอคะ
ครับผมกระจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์นะครับและวันนี้หน้าที่ของเราทั้งสองก็จะเป็นผู้รายงานสถานการณ์ที่เวทีหนึ่งในทั้งหลายๆของกปปสนะครับเวทีใหญ่หนึ่งในห้าก็คือที่หน้าสวนลุมสีลมแห่งนี้นะครับแล้วก็มีที่ ที่เราได้รับทราบข้อมูลก็คือมีคุณสาธิตวงศ์หนองเตยมีน้องตันจิตรพัฒน์พิรมภักดีก็จะเป็นผู้ที่มาเป็นแกนหลักในที่นี้ด้วยนะครับส่วนทางด้านของกองทัพธรรมกองทัพประชาชนก็จะเป็นหน่วยเสริมอยู่เวทีข้างหลังนะครับ
ค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยมวลมหาประชาชนนะคะ ต่างทยอยมาร่วมสมทบที่เวทีแห่งนี้กันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังคงทยอยมาอย่างไม่ขาดสาย เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะ ของมวลมหาประชาชนที่มาร่วมชุมนุมกันในวันนี้ค่ะ
และมวลมหาประชาชนในวันนี้นะครับหนึ่งในหลายๆก็มีทั้งคนต่างชาติด้วยนะครับเชื่อแน่ๆว่าคนต่างชาติที่เป็นทั้งนักข่าวเป็นทั้งนักท่องเที่ยววันนี้ก็มากันที่นี่มากมายเลยทีเดียวพวกเขารู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่และเราจะไปสัมภาษณ์พวกเขาด้วยนะครับว่าเขามีความรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่นี่บ้างนะครับไปกันเลยครับ
แต่วันนี้ที่ออกมาเนี่ยเพราะว่ามันมีความอัดอั้นใจตรงที่ว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นความจริง แต่ว่ามันถูกบิดเบือน ดังนั้นเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่พวกเราคนไทยทุกคนจะต้องพยายามที่สื่อออกไปข้างนอก ให้รู้ว่าความจริงคืออะไรว่าคนรักชาติ คนไทยที่บอกว่ามาร่วมกันวันนี้เนี่ยนะคะ รักชาติจริง ๆ ไม่ใช่เป็นคนที่จะทำลายชาติค่ะ ก็อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยออกมา แล้วก็แสดงความเห็นของตัวเองว่าวันนี้รวมกันเนี่ยเราสามารถกู้ชาติได้ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งเดียวที่โอกาสของคนไทยเนี่ย จะมาแสดงร่วมกันและเป็นการเรียนรู้ การขับเคลื่อนมวลมหาประชาชนเนี่ย ด้วยวิธีสันติ เราไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับในเยอรมันเวลาเขาประท้วงเขาก็ยิงแก๊สน้ำตากันไอ้ไม่เขายิงน้ำกันแต่ไม่ได้ยิงแก๊สน้ำตานะ มีแต่ประเทศเราเนี่ยที่ยิงน้ำแก๊สน้ำตาโดยไม่มีการเตือนเลยผมโดนไปสองวันเต็มๆนี่เกือบตาย
Hi Mister Hi Good afternoon. Um, what do you think about this situation in Thailand?
Well, this situation is quite terrible because corruption is not good anywhere in Thailand or anywhere in the world. It's we cannot accept this, so uh, we have to fight for that, of course. I agree with you.
นักท่องเที่ยวท่านนี้นะครับรู้ว่าเหตุการณ์ในประเทศไทยนั้นเกิดจากการคอร์รัปชันแล้วก็การคอร์รัปชันในประเทศไทยนั้นก็แย่สุดๆแล้วนะครับและเห็นด้วยในการที่ประชาชนจะออกมาต่อสู้ในขณะนี้นะครับ การชุมนุมในวันนี้จะอยู่ยาวนานเท่าไหร่และจะมีโครงการไปที่ไหนต่อไหมครับ
ชุมนุมวันนี้เป็นการชุมนุมไล่นายกยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่งรักษาการ
ครับ
เราไม่เคยไล่เขามาก่อนนะเราพูดถึงปฏิรูปการเมืองรูปก่อนเลือกตั้งแต่วันนี้การชุมนุมทั่วประเทศนับคนเพื่อไล่นายก เพราะนายกต้องเริ่มรู้สึกตัวเองแล้วเขาเริ่มไล่แล้วไล่ออกจากตำแหน่ง เบื้องต้นเนี่ยไล่จากตำแหน่งแต่ถ้าหน้าด้านไปเรื่อยๆนี่ผมคิดว่าชาวบ้านเขาจะไล่แม่อยู่ประเทศไทยด้วยซ้ำไป
แสดงว่าวันนี้ยาวใช่ไหมครับยาว
ก็เป็นการเริ่มต้น
ทั้งวันทั้ง เริ่มต้น
เริ่มต้นจะยาวขนาดไหนนี่ผมก็จะเอาเป้าหมายคือเขาต้องออก
เอ่อเราออกมาสู้เพื่อประเทศชาติของเรานะคะเราตันก็ขอทำหน้าที่ของวันนี้ให้ดีที่สุดในการที่จะรักษาเอิ่มสิ่งที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิติรัฐนิติธรรมค่ะที่เป็นอุดมการณ์ของเราอยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้คุณพ่อ
ไม่ค่ะฝากถึงพี่น้องประชาชนแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
ว่าตันขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องหัวใจรักชาติทุกๆท่านนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะสู้กันมานานพอสมควรแล้ว แต่ว่าเมื่อชาติต้องการคุณคุณต้องออกมาค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณ ค่ะขอบคุณมาก
ปกตินะคนกรุงเทพเนี่ยจะไม่ค่อยชอบเดินทางไกลอ่ะนะป้ายรถเมล์หนึ่งบางทีก็ไม่เดินแล้วขึ้นรถนะแต่ว่าครั้งนี้ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแนวนะเป็นสิบสิบกิโลเขาก็เดินมาขอให้ไล่รัฐบาลมันแปลว่าอะไรมันแปลว่ารัฐบาลนี้เนี่ยนะทำความเจ็บช้ำบอบช้ำให้กับเขาอย่างมากจนกระทั่งเขาทนกันไม่ไหวแล้วเขาไม่ต้องการให้ลูกหลานเขาต้องมารับเคราะห์ด้วยรวมทั้งตัวเขาด้วยเนี่ยเขาก็เลยมารวมตัวกันแล้วก็ จะขับขับไล่ออกไปนะครับให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้แต่ยังไงก็ตามนะความด้านความหนาความทนเนี่ยก็เป็นอุปสรรคอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องประชาชนแต่มีส่วนดีนะครับ ส่วนดีคือยิ่งยิ่งนานเนี่ย พี่น้องประชาชนก็จะรู้ข้อมูล ความเป็นจริงที่รัฐบาลนี้ทำไว้กับพี่น้องประชาชนว่าชั่วร้ายมากแค่ไหน
แล้วตอนนี้มีอะไรอยากฝากถึง ท่านนายกยิ่งลักษณ์ที่รักษาการอยู่ตอนนี้บ้างไหมคะ
อยากให้ออกไปเลย
ให้ออกไปเลยค่ะ ประชาชนเดือดร้อนเยอะแล้วอ่ะแต่มันลำบากกันแบบเนี้ย เนาะให้ออกไปเถอะ
มากพอสมควรนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีไปตรงมหาลัยจุฬาด้วยก็จะเป็นของคณะแพทย์ แล้วตรงตรงส่วนของโรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็จะมาจะมามาดูตรงฝั่งสวนลุมเนี่ยค่ะ ก็มาปนๆอยู่กับประชาชนนะคะ เป็นประชาชนหนึ่งคนใช้สิทธิของตัวเองมารวมกับประชาชนค่ะ
เรียกว่าตอนนี้คือแต่ละคนก็ถอนหัวโขนตำแหน่งหน้าที่การงานออกมาเป็นมวลมหาประชาชนคนหนึ่ง
ใช้สิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ค่ะ
ก็ถ้าตามที่ กำนันบอกไว้นะครับประกาศไว้ก็คือว่า เป็นการ เป็นการกระจายสถานที่เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสนะครับอยู่บนพื้นที่มากที่สุด กับเพื่อเป็นการ บอกให้กับรัฐบาลได้รับทราบหรือให้โลกได้รับรู้ว่า คนจำนวนเนี่ยที่มาชุมนุมกันเนี่ยเห็นด้วยกับ การต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยนะว่ามีประมาณสักเท่าไหร่มันสามารถตรวจสอบได้นะครับจากพื้นที่ต่างๆนะที่มีคนอยู่นะ
มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วว่าตั้งแต่เกิดมาเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันก็ลำบากมาอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้ลำบากมากไปกว่านี้ถ้าหากเราจะออกมาแสดงความคิดเห็นเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนในในประเทศชาติบ้านเมืองนี้ได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านกับเมืองของเรา เราก็ลุกขึ้นมาช่วยกันเรียกร้องเอาสิทธิ์เอาความเป็นธรรมคืนให้กับประเทศไทยคืนให้กับราชบัลลังก์ด้วย นะคะ นี่แหละคือสิ่งที่ตั้งใจออกมาจากบ้าน
และขณะนี้ผมอยู่กับสสรังสิมารอดรัศมีนะครับหลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์มีมติว่าไม่ส่งสสลงการเลือกตั้งครั้งนี้ท่านมีความรู้สึกไงครับ
คือก็เห็นด้วยค่ะเพราะว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยในแต่ละจังหวัดเนี่ยได้ลงมติแล้วก็ประชุมกรรมการสาขาพรรคเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่เห็นด้วยกับการที่จะให้ประชาธิปัตย์เนี่ยส่งผู้สมัครลงในครั้งนี้ถ้าไม่ปฏิรูปการเมืองก่อนเนี่ยก็ไม่อยากให้ไปลงสมัครเพราะว่าการเมืองเนี่ยตอนนี้นะคะ เราเราไม่สามารถที่จะร่วมสังฆกรรมกับพรรคที่เป็นรัฐบาลปัจจุบันนี้ได้เพราะว่าเขาเนี่ยทุจริตทุกอย่างแล้วก็ใช้อำนาจรัฐไม่ยอมรับการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ช่วยเหลือพวกพ้องนะคะมาออกกฎหมายเนี่ยไม่ได้ช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือแต่ญาติญาติพี่น้องของเขาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ปฏิรูปเราไม่เห็นด้วยที่จะให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยส่งผู้สมัครลงค่ะ
เราเนี่ยยังเป็นเยาวชนเป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยเรียกว่าหลายภาคส่วนตื่นตัวกับการแสดงพลังของมวลมหาประชาชนค่ะแล้วเราเป็นเยาวชนมีอะไรอยากฝากถึงเยาวชนด้วยกันบ้าง
ก็ตอนนี้นะคะก็เราเนี่ยถือว่าเป็นเยาวชนที่รุ่นหลังก็คือถ้าเกิดมองไปรอบๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขามากันทุกเพศทุกวัยเลยและเยาวชนอย่างเราเนี่ยก็ถือว่ายังเด็กมากแล้วก็ยังมีพลังมีแรงเยอะมากคิดดีแล้วเหรอคะที่จะนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรเลยออกมาช่วยกันดีกว่าไหมคะ
ฝากถึงเสียงเยาวชนให้ไปถึงเสียงหูท่านนายกยิ่งลักษณ์หน่อยค่ะมีอะไรอยากฝากบอกท่านบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะคะทำอะไรเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจนะคะ อายุขนาดนี้แล้วเนี่ยเด็กๆเขาก็ไม่ได้โง่ทุกคนมีสมองมีความคิดนะคะ เพราะฉะนั้นท่านอายุขนาดนี้แล้วท่านจะยอมปล่อยให้ตัวเองโดนดูถูกแล้วลูกของท่านล่ะคะท่านจะสอนยังไง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่ดีคือคนไทยตื่นตัวนะคะรับรู้เกี่ยวกับการเมืองซึ่งมันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นของใกล้ตัวเราที่สุดนะคะที่ผ่านมาเราอาจจะแบบ ลืมๆเป็นไทยเฉยนะคะอย่างวันนี้ก็ได้ออกมาใครจะชอบยังไงจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายตรงกันข้ามแต่ทุกคนได้มาแสดงออกไปแต่ละฝ่ายก็ได้เรียนรู้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เรียนรู้ว่าเราต้องการอะไรและเราอยากจะเห็นประเทศชาติของเราไปทางไหนค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ คุยด้วยได้ปะ อายุเท่าไหร่คะ
สี่ขวบ
ฮะ
สี่ขวบ
เจ็ดขวบแล้วเหรอ อ๋อสี่ขวบสี่ขวบเหรอคะวันนี้มาทำอะไรคะ วันนี้มาทำอะไรคะ
มาพูดได้ค่ะ
จะกินไม้พี่อยู่แล้วอ่ะ มากู้ชาติค่ะน่ารักจังเลยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มออกกล้องยิ้มออกกล้อง ดูดูดูทำแล้วหัวใจให้ด้วยอ่ะ
มาจากมหาลัยบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับคณะครุศาสตร์ครับ
อ๋อวันนี้เห็นมากันเยอะเลยนัดแนะกันมาแล้วป่ะคะ
ขับมากันร้อยกว่าคนครับ
โอ้โหมาร้อยกว่าคน
ครับผม
ค่ะในวันนี้เนี่ยเรามาแสดงพลังของมวลมหาประชาชนเห็นภาพบรรยากาศวันนี้แล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ สุดยอดมากครับวันนี้ครับ เห็นคนไทยได้ออกมาแบบนี้ครับ เห็นธงชาติอะไรก็รู้สึก คนไทยยังไม่ทิ้งกันครับ
ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนเป็นนิสิตนักศึกษาเนี่ยค่ะเราเอ่อมีเรียกว่าเราเห็นมวลมหาประชาชนออกมาแบบนี้เราคิดว่าประเทศไทยมีความหวังมีทางออกที่จะปฏิรูปหรือยังคะ
ครับก็ก็มีความหวังครับถ้าคนไทยทุกคนออกมาช่วยช่วยกัน
แล้วเหตุผลที่ทำให้เราออกมาแสดงพลังวันนี้คืออะไร ใครจะตอบ
คือเนื่องจาก ในระบบของระบบง่ายๆว่าระบบทักษิณแล้วกันนะครับเพราะว่าระบบเนี่ยมันดูแล้วมันเหมือนกับเป็นระบบเผด็จการนะครับคือประชาชนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะ เลือกตั้งหรือไม่ใช่ไม่มีสิทธิ์ที่เลือกตั้งมีไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยอะไรได้นะครับก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยต้องออกมาต่อต้านระบบนี้นะครับ
มีอะไรอยากฝากไหมคะ
อ่าครับในความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมอยากให้แบบทุกคน หันหน้าเข้ามาแล้วก็ร่วมมือแล้วก็คิดหาทางที่จะแก้ไขปัญหา ในตอนนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรายังเป็นอย่างนี้ต่อไปประเทศของเราก็ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ครับ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าการชุมนุมในวันนี้จะเป็นการชุมนุมแบบในที่โล่งแจ้งและอยู่ในช่วงเวลาที่ร้อนจัดนะครับแต่ดูเหมือนว่ามวลมหาประชาชนจะไม่หนีไปไหนและตลอดทั้งวันจนกระทั่งถึงเย็นนี้อาจจะค่ำคืนนี้และเข้าค้างคืนด้วยเนี่ยคงจะมีประชาชนมาอย่างไม่ขาดสายนะครับแต่ว่ายุทธศาสตร์ของการต่อสู้จะเป็นอย่างไรก็ต้องคอยติดตามกันวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างพอใจไหมครับ
ค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะพี่หมอเราจะเห็นว่าไม่เฉพาะคนกรุงเทพเท่านั้นที่ออกมาร่วมแม้กระทั่งคนต่างจังหวัดนะคะก็ทยอยเดินทางมาสมทบเนี่ยซึ่งถือว่าอีกเวทีนี้เป็นอีกเวทีหนึ่งนะคะของมวลมหาประชาชนยังคงมีอีกหลายหลากหลายเวทีนะคะซึ่งท่านใดสนใจเนี่ยสามารถสลับสับเปลี่ยนนะคะแวะเวียนเยี่ยมหลายเวทีของเราได้ค่ะ
ครับและวันนี้นะครับเราสองคนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ขอขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะได้ไปเวทีอื่นต่อไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ